สาวโสดเปิดใจบ่
โดย
อืมอืมอืมเพื่อนพี่น้องเอ้ยตะกี้นั่นเจ้าอยู่ไทยน่ะเจ้าบ่ได้มีคนคุยบ่ตะกี้ทำงานอยู่แถวไหน
ปากเกร็ด
ปากเกร็ดเนาะ
จังหวัดนนท์
จังหวัดนนท์งานยังจะเฮ็ด
ขายกับข้าว ขายข้าวแกง
ขายข้าวแกงสเปคเจ้า
แบบใดก็ได้
แบบใดก็ได้เนาะ
<laughs> โดย
ขอแต่ฮักแบบจริงใจเนาะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง เอฟ พี เบิดทุกทุกคนเนาะสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมก็มาหาสาวโสดเพิ่นคือเก่าเด้อเพื่อนพี่น้องเลยเนาะโดยมาหาสาวโสดผู้นี้เนาะกะอ่า เอฟ ซี ทั้งสาวไลคือสิบ่คุ้นคุ้นเคยกับเพิ่นปานใดดอกเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นหากะมาแต่ไทยครั้งแรกเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยหากแต่สาวไลก็เคยถ่ายเพิ่นแล้วเทื่อหนึงเนาะเคยถ่ายเพิ่นแล้วเทื่อหนึงอ่าถ่ายหาเพิ่นครั้งแรกก็คือตอนที่เพิ่นมาแต่ไทยใหม่เนาะกับผู้นี้ก็สิเป็นแบบอ่าทั้งญาติพี่น้องของน้องลอยเพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้สาวไลก็ชวนเพิ่นออกมานั่งคุยอยู่โฮมม่วงโฮมขามคือเก่าเนี่ยเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็นั่งอยู่นี่แหละเนาะไปเข้าไปติดตามรับชมกับสาวโสดผู้นี้เลยว่าหน้าตาเพิ่นงามหรือบ่งามเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่าตะแดนโอ้งามอยู่เด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อโอ้ยอ่ะนิบไมค์ก่อนเด้อเนาะอ่าเพื่อนพี่น้องเอ้ย
แบบทางใดก็ได้บ่
อืมโดยเฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้น่ะ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยัง เพิ่งมาจากนา
โอ้มาแต่นา
แม่น
อืมโดยอยู่เฮือนกับไผมื้อนี้
อยู่กับแม่น้อง
กับแม่กับน้องเนาะ
โดย
ตั้งแต่เจ้าน่ะไปนา
ไปกับน้องนี่แหละเพิ่งกลับมา
โอ้สันบ่
เพิ่งเข้ามาจากนา
หาข่าวมาจากนาเมื่อกี้นี่
โดย
โอ้ยฉันน่ะแม่นบ่เจอซะเนาะ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิถามเป็นทางการเนาะเพราะว่าเราคุยกับเจ้าตอนนั้นก็ชื่อเจ้าก็ เอฟ ซี ข่อยยังบ่ทันได้ฮู้คักเนาะ
โดย
ชื่อว่าจังไดแน่เจ้า
ชื่อสาวหม่อม
สาวมอมเนาะ
โดย
อายุได้จักปีก็จะว่าตอนน่ะ
สามหก
สามสิบหก
โดย
โอ้ก็ถือว่ากลางๆคนนะเนาะ
โดย
แบบอายุก็บ่น้อยบ่ใหญ่พอดีงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นว่าสิงามแต่หน้าตาอายุก็พอดีพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะพอดีแบบมาแล้วก็ที่คนมาทายเจ้าเนาะก็แบบอ่าเขาถามเรื่องราวแบบว่าสาวโสดเปิดใจบ่
โดย
อืมอืมอืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตะกี้นั่นเจ้าอยู่ไทยน่ะเจ้าบ่ได้มีคนคุยบ่
มันบ่มี มันมีคุยกับแบบหมู่เฉยๆ
แบบหมู่เฉยๆ
แม่น
โอ้บัดนี้อยากเปิดใจหาคนคุยแบบพร้อมที่จะสร้างครอบครัว
โดย
อ่าพร้อมคักแล้วบ่
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเนาะ
โดย
เออโดยพี่น้องคำพร้อมก็ถือว่ามีผู้ร่มนำผู้คุยนำช่วงนี้ก็ถือว่าพร้อมแบบจะแต่งการแต่งงานนะเนาะว่าแล้วก็เนาะ
โดย
อืมโดยตั้งแต่เปิดใจมานี่เจอแล้วบ่คนฮัก
ยังบ่เจอ โทรศัพท์บ่ดี <laughs>
ยังบ่เจอโทรศัพท์บ่ดีเอ้าบัดนี้เป็นหยังโทรศัพท์แล้วบัดนี้ เออ
รับได้ก็เดี๋ยวมันก็ค้าง เดี๋ยวมันก็ค้าง บางเทื่อนะ
อื
มันเป็นที่ปุ่มกดมัน
ม โดยโดยเป็นปุ่มกด
โดย
อืมอืมๆพ่อแม่พี่น้องคือสิคำว่ามีผู้โอ้ผู้ลมผู้คุยนำก็คือสิบ่สะดวกเนาะ
โดย
เออโดยโดยให้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เจ้ามาแต่หาอ่าตั้งแต่เจ้ามาแต่ไทยนี่ผ่านมาได้จักมื้อแล้วสาว
สองทิศกว่าแล้วนะ
สองอาทิตย์กว่าแล้ว
โดย
อ๋อตะกี้ทำงานอยู่แถวไหน
ปากเกร็ด
ปากเกร็ดเนาะ
จังหวัดนนท์
จังหวัดนนท์งานหยังจะเฮ็ด
ขายกับข้าว ขายข้าวแกง
ขายข้าวแกงโอ้ขายข้าวแกงนี่แบบแบบคล้ายๆกับอ่าข้าวแกงแบบอาหารภาคใต้บ่
บ่ ภาคกลางนี่แหละอาหารไทยเรานี่แหละ
ภาคกลาง อ๋อ
แบบ ขายแบบแกงพวกแกงกะทิ แกงอิหยัง
โอ้แบบแกงเขียวหวานจั่งซี้บ่
เขียวหวานพวก โอ๊ย มีหลายหั้นแหละแบบผัดกะเพรา
อ่า มีหลายอย่างหลายแนวเนาะว่าซั่นซะ <laughs> อา
แบบน้ำพริกอิหยังมีหมด
อืมน้ำพริกกะปิบ่
กะปิ น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอิหยังมีทุกอย่างกับข้าวมันหลาย้สี่ห้าสิบอย่างพู้น
โอ โดยแล้วเป็นหยังคือขึ้นมาซะเมื่อย
เมื่อยอยากกลับขึ้นมาพักผ่อน
โอ้ยกลับขึ้นมาพักผ่อน
มันตื่นเช้าโพด
ตื่นเช้าจักโมงตื่นแต่เช้า
ตื่นประมาณตีสามครึ่ง
อืมเวลาเลิกงานเด้ซะ
ตีสามน่ะตื่นแล้ว แต่ตีสามครึ่งอาบน้ำ เลิกก็ประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มตอนแลง
ตอนแลง
โอ
ถ้าเป็นบ้านเราก็แปดโมงกลางคืน
้ อืมๆๆๆก็ถือว่าตื่นแต่เช้าเลิกเลิกเติบเนาะ
โดย
อ๋อก็เวลาเราทำงานก็ถือว่าหลายชั่วโมงเติบได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หลายชั่วโมง
แล้วเพิ่นให้อ่าเป็นรายเดือนรายวัน
รายเดือนเดือนละหมื่นเอ็ด
เดือนละหมื่นเอ็ด
โดย
อืมอันเดือนละหมื่นเอ็ดนี่กุ้มกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
มันก็บ่เหลือปานใด พอได้อยู่
เดือนก็พอได้ใช้ได้จ่ายเนาะ
แต่ค่าห้องอือ
อืมเดือนค่าห้องค่าหยังก็พอได้อ่าเก็บเป็นแบบไว้กับข้าวเดือนต่อมาเนาะ <laughs> หรือว่าจั่งใด
กับข้าวนั้นกินนำเพิ่นส่วนมากซื้อแต่ตอนเย็นเดะ กับข้าวมันกินกับเขา
อ๋อกับข้าวเราน่ะซื้อตอนเย็น
โดย บางเทื่อก็ว่าเราบ่ได้กินจั่งซี้
ลดหุ่น
แบบเอากับข้าวมาจากร้าน
โอ้อย่าว่าบ่กินข้าวอย่าว่าลดหุ่น <laughs> เอ้ย
บ่ได้ลด บ่ได้ลดยังขนาดนี้เลย ถ้าลดสิขนาดใด
อ๋อเจ้ากินเต็มที่แล้วบ่นี่น่ะ
เต็มที่แล้วเดะ
เต็มที่ยังอันก็ตัวน้อยๆอยู่อาบ่แล้วขออนุญาตถามจักโลเจ้าตอนนี้น่ะ
โอ้ สี่สิบสามโล
สี่สิบสามอ๋อพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าเพิ่นก็กินอยู่หากแต่ความน้ำหนักบ่ขึ้นเนาะ
บ่คิดมันได้เท่านี้
อ๋อโดยโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าอยากให้น้ำหนักขึ้นก็ต้องพาวหาคู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยพ่อแม่พี่น้องสาวไลก็เว้าไปทั่วก็ที่เพิ่นมานี่ก็แบบอยากมาพักผ่อนเนาะ
โดย
มาช่วยแม่ช่วยน้องเกี่ยวข้าว
โดย
เออถ้ามีผู้รักผู้มักก็ถือว่าพร้อมสร้างครอบครัวไปเลย
โดย
อา เขาว่ามักนี่อ่าทั้งสาวมอมนี่มักคนแบบประเภทใดแบบคนสูงคนใหญ่สเปกเจ้า
แบบใดก็ได้ <laughs> โดย
แบบใดก็ได้เนาะ ขอแต่ฮักแบบจริงใจเนาะ
โดย
โดยถือว่าพร้อมแล้วแม่นบ่
โดย
เออสิบ่ตั๋วเพิ่นติ
บ่ตั๋ว
บ่ตั๋วเนาะอืมเพิ่นนี่ก็ทั้งน้องสาวอืมเพิ่นก็จักตอกอยู่ในแล้วก็อีกผู้หนึ่งก็ไปเฮ็ดดินเตาเนาะ
โดย
คนก็คือสิรู้จักและคุ้นเคยดีอยู่พ่อแม่พี่น้องโฮมขามต้นนี้เนาะเพราะว่าหลายๆคนก็เคยมาสัมภาษณ์สาวลอยอยู่นี่ก็โลนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ทั้งอ่าเอื้อยน้องลอยมาแต่ไทยเนาะก็มาสัมภาษณ์พอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเฮือนน้องลอยมีสาวโสดเนาะ
โดย
อีกผู้อีกผู้หนึ่งน่ะชื่ออ่าสาวหล่าบ่คือสาวเตี้ยสาวหยังผู้จักตอกน่ะ
สาวน้อย
เออสาวน้อยอันนั้นก็เป็นสาวโสดแต่เพิ่นมีคนคุยแบบส่วนตัวเพิ่นแล้วเนาะ
มีแล้ว
เออมีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่เจ้ากับสาวลอยเนาะ
โดย
อีกหน่อยก็สาวลอยได้จักหน่อยนี่ <laughs> โดยโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วแบบอ่ามาบ้านเฮาสิล่ะสิได้เฮ็ดเวียกงานการสร้างหยังซะ
มาบ้านก็เฮ็ดงานสร้างมีแต่ช่วยน้องๆนี่แหละ
อืมช่วยน้องๆแบบอ่า
เออ
เฮ็ดหูเตาจั่งซั้นซี้แหล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าบ้านเฮามันบ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ
โดย
อืมอืมๆแล้วถ้ามีโอกาสยังสิได้กลับลงไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอยู่บ่
ก็อยากกลับอยู่แต่ก็ดูก่อน แบบว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วค่อย
โด
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืมค่อยว่าอีกทีหนึ่งเนาะ
แต่ตอนนี้ยังบ่ได้อยากลงแล้วตอนนี้
เพราะว่ายังบ่หายเมื่อย
หายเมื่อยเลย
<laughs> ยังบ่หายเมื่อยคิดคิดใส่ตอนที่อันว่าลุกขายกับข้าวเวลาสามโมงเช้าแล้วยังบ่หายเมื่อยอยู่ <laughs> โดย
ยังบ่หาย คิด คิดไปคิดมามันก็เหนื่อยแล้ว บ่อยากลงแล้ว
อืม เวลาจะลงไปตอนนั้นอายุเจ้าจักปีก็
ตอนนั้นเอาลงไปตั้งแต่อายุน่าสิบหกนี่แหละ สิบหกปีมั้ง
แบบลงไปตั้งแต่อายุสิบหกปี
ตั้งแต่ แม่น
อื
พู้นแหละ
มแล้วนี่ลงไปตั้งแต่ลงไปปานนั้นน่ะยังบ่ได้เคยขึ้นมาบ่หรือว่าขึ้นมาเรื่อยอยู่
ก็ขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวก็ลง
โอ้ไปๆมาๆ
บางเทื่อก็ปีหนึ่งขึ้นมาเทื่อหนึ่งหั้นนะ
อืมหากลงไปแต่ละเทื่อลงไปอยู่บ่อนเก่า
อยู่บ่อนเก่า
โอ้ยังลงไปอยู่บ่อนเก่าอยู่เนาะ
บ่อยากย้ายงานหั้นแหละเคยเฮ็ดแล้วแบบมันก็ชินอยู่
อืม
แต่ว่าตอนนี้ถ้าลงไปก็มันเหนื่อย
<laughs> เพราะเพิ่นก็ว่าเราลงไปบ่อนใหม่อาจจะแบบเราบ่คุ้นเคยกับงานก็อีกอย่างเราลงใหม่ก็ค่าแรงก็สิถูกกว่าอยู่หั้นแน่เนาะ
โดยโดย
เออก็เลยคำว่าขึ้นมาเยี่ยมบ้านก็คำลงไปก็อยู่บ่อนเก่า
โดย
อ๋ออันนี้ก็ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้ลงไปก็สิอยู่บ่อนเก่าอีกบ่
ก็ว่าอยากหางานใหม่อยู่ถ้าลงไป
อืมอยากหางานใหม่
มันเหนื่อย มันตื่นเช้าไป
โดย
แบบเราบ่ได้ค่อยมีเวลาพักผ่อนหั้นนะ
อืมเวลาพักผ่อนมีน้อยเนาะ
เวลาพักผ่อนมีน้อยบ่มีเวลาคุยกับไผเลย
โอ้ สิเวลาส่วนตัวนี่ก็ยังบ่มี
โดย
อืมเฉพาะเจ้าสั่งบ่มีคนคุยแน่ซะเนาะ
โดย
บ่มีเวลาส่วนตัวให้พี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่าได้กลับขึ้นมาเรือนนี่ก็ถือว่าให้เวลาตัวเองแล้วก็ให้โอกาสตัวเองเนาะ
โดย
ที่ว่าให้โอกาสตัวเองนี่คือขึ้นมาแล้วก็อ่าอยากมีคนคุยที่ว่าอยากสร้างครอบครัวเนาะ
โดย
โดยโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมแล้วอายุอานามเด้ซะ
อายุก็ประมาณสักห้าสิบลงมาหาสี่สิบอันเนี้ยบ่กัน
อืมอืมๆๆห้าสิบลงมาหาสี่สิบเนาะ
โดย
คำว่าเราสิเอาอายุน้อยก็คือเราก็อายุครึ่งได้เนาะ
เราก็อายุหลายอย่าผสมเพิ่น
โดยอายุเราก็ถือว่าสามสิบปลายแล้วเนาะ
โดย
ก็เอาประมาณห้าสิบลงมาก็ถือว่าอายุก็ไล่เลี่ยกันเนาะ
โดย
โดยโดยอาๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คันว่าสิคุยโอ้ลมกันก็ลองคุยกันเบิ่งเนาะ
โดย
อืมหากแต่ทางทางติดต่อได้ซะสิติดต่อทางใดบัดนี้
โทรศัพท์ก็บ่ค่อยดี สิต่อทางใด
โทรศัพท์ก็บ่ค่อยดีคำติดต่อก็อยากขัดๆเขินๆยังคุยกันบ่รู้เรื่องแม่นบ่
โดย โดย
เออๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคำผู้ใดมักฮักเจ้าเนาะตอนนี้ยังบ่มีทางติดต่อทางเจ้าเนาะถ้าผู้ใดสนใจสาวมอมก็ให้ติดต่อมาทางเฟซสาวไลหรือว่าอ่าคุยนำสาวไลก่อนก็ได้เนาะถ้ามักฮักสาวมอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวไลสิเป็นธุระแล้วก็สะพานความฮักให้ทาง
โดย
เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะที่ว่าผู้ใดอยากสร้างครอบครัวกับสาวมอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่าทางเพิ่นก็อายุแบบสามสิบหกแล้วพร้อมที่จะสร้างครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ลองติดต่อมาทางสาวไลเบิ่งสาวไลสิเป็นสะพานความฮักให้แล้วก็มาโอ้มาลมมาถามให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าถามให้แล้วถูกใจเนาะถามแล้วถูกใจแล้วผู้ลางคนอยากรู้เรื่องค่าดองสินสอดก็ต้องมาถามอีกทีหนึ่งเนาะ
โดย
<laughs> ตอนนี้ยังบ่ทันได้คุยกันพ่อแม่พี่น้องให้คุยกันซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยป้าพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าค่ายค่ำได้ล่ะเนาะก็สิได้เดินทางเมื่อได้ซะเด้อให้เจ้าอ่าไปเวียกไปงานของเจ้าบัดนี้เนาะคือสิมีเวียกหลายอยู่
โดย โดย
<laughs> นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้ทำอยู่ครัวกินตอนแลงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยโดยป้าสั่งใดสิได้เดินทางเมื่อได้สะมอมเด้อ
โดย
สบายด
สีบายดี
โดยโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮากลับมาหาสาวมอมเอื้อยของสาวลอยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องก็ผู้สาวผู้นี้ก็ถือว่าอายุอานามก็สามสิบหกปีเนาะก็คือเป็นผู้ใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าพร้อมที่จะสร้างครอบครัวแล้วก็หาคนคุยแล้วก็อยากมีคนดูแลเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอ่าตอนนี้ก็ถ้าผู้ใดมักฮักเพิ่นสนใจก็ลองติดต่อมาเบิ่งเนาะหากแต่ทางติดต่อเพิ่นนี่ก็คือสิบ่สะดวกเด้อเพิ่นเว้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นนี่ก็แบบ ใช้งานบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะคุยกันก็แบบสะดุดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็คือสิโอ้ลมกันบ่รู้เรื่องเนาะก็รอให้เพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่ก่อนจะโอ้ลมกันอีกทีหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยปะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะไว้พ้อกับสาวไลคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยถ้าสาวไลว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุคนเนาะโดยสำหรับคลิปนี้สาวไลก็กล่าวคำว่าสำบายดี